ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมีเหรียญหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา กะไหล่ทองทุกเหรียญมาเสนอขายให้ในราคามิตรภาพไม่แพงครับ ไม่แพง อย่างเหรียญนี้ อ้าว ทุกเหรียญรวมค่าจัดส่ง ผมคิดเหรียญละ 50 บาท 50 บาท 50 บาท รวมค่าจัดส่ง กะไหล่ทอง 50 บาท กะไหล่ทอง กะไหล่ทอง ทุกเหรียญนะครับ ดูให้ชอบ ดูให้ชอบ กะไหล่ทอง ขาย 50 บาททุกเหรียญ ทุกเหรียญ ราคา 50 บาท กะไหล่ทองเดิมๆ จากทางวัดเลย 50 บาทนะครับ 50 บาท กะไหล่ทองเดิมๆ ทุกเหรียญรับประกันแท้ ไม่เก๊คืนเงินเต็มนะครับ 50 บาท 50 บาทครับ รับประกันแท้ กะไหล่ทอง ออกหลายที่ แต่ดูให้ชอบ น่าจะรู้กันว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหน ถ้าคนที่สะสมนะครับ ถ้าคนไม่สะสมก็ไม่เป็นไร ดูแค่ความสวยของกะไหล่ เป็นกะไหล่ทอง พระสวยเดิมๆ ประมาณ มีหลายปีเนาะ อย่างนี้ก็ปี 36 กะไหล่ทองเดิมๆ ขายอยู่ 50 บาททุกเหรียญ ใครที่ชื่นชอบอยากได้ไปเก็บสะสมเก็บไว้บูชา อย่างนี้กะไหล่เดิมๆ 50 บาทนะครับ ลองทักมาใต้โพสต์เลยนะครับ สวัสดีครับ